I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. And I see you. The way I
ติ๊กนะครับ เฉลิมเกียรติจาปัญญะ ผู้จัดการทีมขายทีมดี ตอนนี้คุณอยู่ที่ Ford B Group Car สาขาหางดงเชียงใหม่ อยู่ตรงถนนเชียงใหม่หางดง บริเวณสามแยกพืชสวนโลกนะครับ จัดไปนะครับสำหรับข้อเสนอแคมเปญพิเศษดีๆ และทีมงานคุณภาพของเราได้นะครับ น้องกวางและน้องปุ๋ยครับผม สำหรับทีมงานของเรานะฮะพร้อมดูแล และคอยให้บริการลูกค้าดีๆ แล้วพบกันนะครับสำหรับติ๊กเพื่อนคู่คิดมิตรภาพแน่นอนครับผม
Like this 모두 다 같이 맞은 것처럼. Bang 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 맞은 것처럼.